แกะใส่เลย พอดีพี่น้องเนาะ พอดีงามเลยอ่ะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้บ่าวเสียงพี่น้องเอ้ยบ่าวเสียงสิได้เดินทางไป บ้านหลักสองพี่น้องเนาะอยู่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยบ่าวเสียงก็ได้รับภารกิจจากผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย โดยซึ่งบ่าวเสียงสิเดินทางไปมื้อนี้พี่น้องเนาะเป็นเคสของทางบ่จัน Channel เฮาพี่น้องเนาะ ที่บ่จันได้ถ่ายทำลงไปทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้รับได้ชมทางน้องนอล่าเป็นเอื้อยกับน้องในพี่น้องว่าเพิ่นอยากได้ชุดนักเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ชี้แจงมาให้บ่เสียงใน ซื้ออุปกรณ์การเรียนให้พี่น้องเอ้ยก็ ก่อนอื่นพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นชื่อ พี่สง่า สมเด็จดำด่วนพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้บ่เสียงเป็นสะพานบุญให้อีกรอบหนึงพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพี่ใดๆเนาะที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้ โดย จังใดก็โอเคพี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิได้เดินทาง ไปหาน้องๆดาราเด้อพี่น้องเนาะว่าสิพบสิเจอเพิ่นดีบ่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่ได้นัดหมายพี่น้องเนาะว่าบ้านเฮือนซานเพิ่นอยู่หม้องใดหม้องใดต้องไปถามนํกันพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งนํกันเลยเนาะ โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้บ่เสียงก็มาฮอดบ้าน รักสองแล้วพี่น้องเอ้ยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละพี่น้องเนาะมากับรถบาบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถือว่าเคสก็นี่บ่เสียงก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะว่าบ้านเฮือนซานของเพิ่น ทั้งน้องนอล่าน่ะอยู่ไสพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้าไป ถามทั้งพี่น้องเพิ่นเพื่อนหลังนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวบ่เสียงสิเอารูปในโทรศัพท์นี่ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ปาด โอเคเนาะป้าเพิ่นอยู่นำกันหลายคนแท้นี่ <laughs> ป้าโตเนาะ แดดพี่น้องเอ้ยแดดคือเก่ามื้อนี้กะพุ ป้าโต เสร็จบีบีเด้ออันนี้เนาะ โอเคพี่น้องเนาะทางป้าเพิ่นพากันเฮ็ดอยู่ซั่งเด้อันนี้เนาะ
ก็ต้อง
โอ้ยสบายดี
สวัสดี
โทษเด้อแม่เด้ออันพอดีเฮามาตามหาน้องหล่าเนาะเอื้อยกับน้องสองคน นี่แม่เฮือนเพิ่นอยู่ไสนอนพุ่นนี่ฮะ เพิ่นว่าอยู่บ้านหลักสองมัน
ผู้
อยู่ไสนะแม่ขึ้นไปอีกบ่
เจ้าขึ้นไปแล้วเจ้าเห็นหนทางลงไปเนาะ ลงทางเข้าหนทางเข้าบ้านเก่าหั่นเด้
พันเก่าซ้ายบ่คือขวาแม่
พี่เด้เบื้องนี่
เพิ่นซ้าย
เออก็ นี่เด้ลูกเช้าลูกป่าแมงโกบมาเด้นี่เลย
จะเป็นยัง
จังเลย
พอดีเฮามาเมื่อก่อนเฮาซื้อหน่อไม้ซอยเพิ่นแล้วบัดนี้มีผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นเพราะว่าน้องหลาสองคนนี่เพิ่นอยากได้เสื้อชุดนักเรียน
เออแม่นละช่วยเหลือเพิ่น
เฮาได้ซื้อชุดนักเรียนมามอบให้เพิ่นแต่ว่าเฮาบ่ทันได้ฮู้เรือนเพิ่นน่ะนะ
เออ อืมโอ้ยเฮือนหลังน้อยๆลูกเอ้ยแต่เฮือนลูกชายก็เฮือนใหญ่แต่เขาหั่นบ่มีอยู่ใน
บ่
เออแม่นแหละลูกในเช้าข่อย
แม่เฒ่าแม่ยายเลี้ยง
อ๋อลูกน้าสาวบ่
แม่น
โอ
พอเจ้าไปฮอดโรงเรียนฮะ
้
น้องของอีพ่อนี่ฮะ
หนทางเข้าบ้านเก่าแล้วเจ้าเห็นแล้วไปกบบักกะทันละใหญ่ฮะ
โอ้โดยโดยโดย
ถูกขนาดถูกขนาดอันแม่อันนั้นในเช้าข่อยอันเฒ่าแล้วนี่น้อยนึง
เฮือนเออ
โดยโดยโอเคเนาะสาแม่เนาะขอบใจหลายๆเด้อ
นะฮะ
เออ
ดูเพิ่นก็กำลังเฮ็ด ห่อขันเบงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทาง นี่เพิ่นเนาะเฮ็ดขันเบงเพราะว่ามื้ออื่นก็สิเป็นวันศีลพี่น้องเอ้ยวันศีลใหญ่พี่น้องเนาะ เฮ็ดขันเบงพระไว้ โอ้ยโอเคพี่น้องเนาะไปพุ่นแหละ เพิ่นว่าอยู่ซ้ายมือพี่น้องเอ้ย อยู่ซ้ายมือมีกกหมากกระทันใหญ่ว่าซั่นเนาะ ไปเบิ่งนำกันอีกพี่น้องเอ้ยว่าสิพบสิเจอเพิ่นอยู่บ้านเนื้อซ่านอีกก่อนเนาะว่าสิพบสิเจอทั้งน้องหลาเพิ่นนี่บ่ นี่แหละกกหมากกระทันใหญ่ๆเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ปอโตหมากเต็มสลืออยู่นี่ ปอโต ฮะแต่เนาะคือเงียบเหงาแต่เนาะน่าจะแม่นดังนี้หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ย ไปถามทางอัน อ้ายเพิ่นเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ <laughs> เจ้าของที่ทักทายพี่น้องเนาะเสียงนี่บ่ค่อยถึกเด้พี่น้องเอ้ย แม่นบ่เนาะหรือว่า ถามน้องน้อยเพิ่นอาจจะบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะถามทาง สาวเพิ่นก็ได้พี่น้องเนาะ โดยสาวสบายดีอันรบกวนแน่เนาะอัน น้องสองคนนี้เพิ่นอยู่ไสเนาะ
อ๋อผู้เพื่อนอยู่ทางหน้าผู้มีต้นมะกะทัน
เอ้าบ่ได้แม่นกกหมากกะทันนี่บ่
บ่ผู้ทางหน้า
อ้าวเนาะกกหมากกะทันหลายแท้นี่ขึ้นไปไกลบ่สาว เพิ่นเอื้อยกับน้องบ่
แม่น หั้นเด้ต้นมะกะทันมีห้านขายน้ำมันน่ะน้ำแข็งใสนะหั้น
อ๋อ อ๋อ โดยโดยโดยขอบใจเด้อสะเด้อ
มีเฮือนหลังน้อยๆนะหั้นน่ะ
โดยโดยโดย โอเคพี่น้องเนาะยังบ่ถึงเป้าหมายอยู่พี่น้องเอ้ย3รอบแล้ว ไปซะ อีกจุดหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันอีกพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเนาะบัดนี้ หลังที่3แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนาะ นี่ก็กกหมากกระทันคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้โต เพิ่นแม่นบ่เนาะนี่ <laughs> หรือว่าสองคนนี่บ่บาดนี่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งน้ำกันเนาะ ถามทาง เจ้าของเฮือนซ่านเพิ่นเนาะแม่นบ่เนาะ โอ้ โดยเอ้า พ่อแล้วนี่เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะตามหาตั้งนานถาม3-4หลังคาเฮือนเลยป้ามาอยู่นี่เนาะสบายดีล่ะ
สบายดี
ป้าโตเนาะ
ให้เพิ่นโพสให้ร้าน
โดยฮะพากันเฮ็ดหยังอยู่นี่ฮะชุมเจ้า หึ กินข้าวกินน้ำนะบ่นะบ่าวเสียบมันนี่ไม่ให้เด้อโอเค เนาะ ชุมเจ้าว่าในช่องของบ่จันนั่นว่าอยากได้อย่างนั้นล่ะ
ไก่เสื้อขาวชิน
เป็นชุดนักเรียนบ่
โดย
อ๋อนี่แหละพี่น้องเนาะสองคนนี่แหละตามชุมเจ้าเป็นเอื้อยกับน้อง ดูเดี๋ยวบ่เสียงสิถามอีกจักหน่อยเนาะไป ไปนั่งอยู่กุ้มอักกะทันก็ได้เนาะ
โดย
พอดีบ่เสียงมี ของขวัญมาให้เด้อ
โดย
นั่งซะล่ะ ขึ้นนั่งรถไถพี่ๆล่ะมานั่งพี่ก็ได้นี่ นั่งเฮือนมันอยู่เด้อ โดย ดูเนาะถามเพิ่นจักหน่อยกันเนาะ ผู้ใดเอื้อยผู้ใดน้อง
ตัวนี้เอื้อย
ชื่อหยังเจ้าล่ะ
ชื่อนุช
ชื่อนุช
โดย
อายุจักปีแล้วเจ้า
11
อายุ11ปี อันเจ้าได้สละ
ชื่อนัท
ชื่อนัดนัดกับนุชเนาะน้องหนูคือกันเนาะ จักปีแล้วเจ้าล่ะ
10 ปี
10 ปี10กับ11ปีเนาะ
โดย
อ๋อโดยอันนี้บ่บ้านเฮือนซานของเจ้าอยู่
ผู้เฮือนเขาอยู่
ดังมันบ่ล่ะ โอ้โดย อ้าวเนาะ โอเคเนาะกินข้าวกินน้ำนะบ่ซุมเจ้า
โดย
กินแล้ว ได้ยังกินมื้อนี้ล่ะ
กินกระปู
กินกระปู ดูอาหารน้องลาบบอกก็ได้เนาะเพราะว่าไม่อันติดทั้ง ของเจ้าเนาะกินข้าวก็กระปู
โดย
แซ่บบ่ล่ะ <laughs> เนาะ เดี๋ยวโรงเรียนไกลบ่โรงเรียนหม่องที่เจ้าไป ย่างไปบ่แต่ละอันไปเรียนแต่ละเทื่อฮะ
โดย
ก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะ เดี๋ยว โอเคเนาะสะเนาะพี่น้องเอ้ยถือว่าตามมื้อนี้ก็ทั้งบ่เสียงก็ถือว่า ถามทั้งพ่อแม่พี่น้องก็ 2-3 จุดเด้อเนาะถือมาพบพอดีเลย ดูชุมเจ้าว่าอยากได้สุดเสื้อนักเรียนเนาะ
โดย
โอเคเนาะสะพี่น้องเนาะ โดยก็มากับทีมงานคือเก่าเนี่ยพี่น้องเนาะแต่ว่า บ่บุญลงไปพุ่นก่อนกินนี่พี่น้องเนาะมากับบ่จันพี่น้องพอดีเป็นเคสของบ่จันนี่แหละพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
โดย
<laughs> มาตอนเที่ยงฮ้อนพอดีพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนช้ำ
แม่นพี่น้องเอ้ย
บ่เชียงเอาหยังมาให้น้องน้อยเพิ่นมื้อนี้
เป็นชุดนักเรียนเนาะ
โอ้หลายอย่างหลายแนว
ชุดนักเรียน เป็นชุดนักเรียนอุปกรณ์ก็ถือว่าครบเบิดเลยทั้งน้องๆล่ะเพิ่น
โอ้พี่น้องก็ดีใจแทนน้องน้อยเพิ่นเนาะ
โดย
ที่มีชุดนักเรียนได้นุ่งได้ใส่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องน้อยก็ขยันเนาะหาขายหน่อไม้เก็บไว้ซื้อชุดนักเรียนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็น่าสนับสนุนอยู่พี่น้องเนาะ
แม่นเนาะ จังหน่อยก็สิได้เปิดเรียนแล้วเนาะว่าจัน
โดยก็เดือนเก้านี่แหละเดี๋ยวสิเดือนอีกเดือนเดียวพี่น้องเอ้ย
โดย อีกแค่เดือนเดียว
เดือนเดียวเนาะก็สิเข้าโรงเรียนแล้ว
โด
<laughs> นี่บ่
ย
บ่เสียง
นี่แหละเนาะ
เดี๋ยวสบายดีเด้อสบายดี
<laughs> สบายดีอ้ายเพิ่นนี่ล่ะ
บ่ได้ขายหน่อไม้อีกบ่มื้อนี้
บ่
บ่มีบ่
โดย
พี่น้องเฮ็ดหยังอยู่ซะมื้อนี้
<laughs>
หาคุณจะหล่อ
ก็จิรอ
หาคุจิโร่
มีอยู่บ่มาขายอ้ายอยู่
บ่มี
บ่มีซ้ำกินบ่เฮ็ดกินเองบ่
<laughs>
บ่ขาย
ขายไปแล้ว
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ซื่อๆตัวนี้เนาะ
แม่น
ได้จักอันพันมื้อนี้ ขายจิรอ
20
แต่20,000
10
เออ
<laughs>
10
ได้10,000 20,000เนาะ ไปนำกันตลอดบ่สองคน
โดย
พี่น้องพบพ่อแต่มื้อนั้นพู้นเนาะ
แม่น ก่อนหน้าว่าจันก็ซื้อหน่อไม้ซอย
<laughs> แต่อันนี้ พ่อแม่เจ้าได้เสียอยู่เฮือนอยู่บ่มื้อนี้
บ่อยู่อยู่แต่แม่ใหญ่เฮา
อยู่แต่แม่ตู้
แม่ตู้เจ้าบ่นี่ฮะ
โอ้ผู้แม่ตู้
โดย
โดยแม่ตู้สบายดีตู้
<laughs>
<laughs> ได้ยินอยู่บ่ อ๋อโดยสบายดีเด้อ
เลย
อ้าวเนาะ โอเคเนาะสนอว่าจัน
โดย
ยังไงก็รบกวนทางว่าจันเป็นมือกล้องให้บ่เสียงจังหน่อยเนาะ
โดยได้เนาะโอเค
โดยพี่น้องเอ้ย
ได้หยังมาให้น้องน้อยเพิ่นแน่
โอเคพี่น้องเนาะเบิ่งรุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยเป็น ชุดอุปกรณ์การเรียนครบหมดเลย มีแต่ถ้ารอเปิดเทอมน่ะก็แม่นเข้าไปได้เลยเนาะ เด้อน้องหล่านั่งก่อนเด้อแป๊บนึงเนาะขึ้นมาพี่ก็ได้เนาะ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกัน แต่ว่า เป็นชุดเนาะ เดี๋ยวอ้ายอันรบกวนให้ชุมเจ้าลองใส่เด้อล่ะเด้อใส่ให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเนาะว่ามันพอดีหรือว่าจังใดเนาะ
โดย โดย
เป็นนี่แหละสิ้นชุดนักเรียนพี่น้องเอ้ย <laughs> อ้ายเนาะดีอะเนาะ
แต่ว่าเอวเนี่ยน่าสิขยับเอาเองเนาะ
ถือว่า ขยับได้
ขยับเอาเองได้
เพราะว่ามีคอได้พี่น้อง
โดยขยับคอ
คออันไปปักขยับได้เนาะเลย ผู้ใดเอ้ย อ้ายลืมเลย ผู้เอ้ยลองมาก่อนล่ะ ลองจึงใส่เบิ่งเลยเด้อ
หลุดลงตาราง
พี่ลงข้างล่างพี่ก็ได้ล่ะ ลงยืนใส่ข้างล่างเลย น้องล่าบัดนี้เนาะเจ้าผู้น้องลองนำกันเลย โอเคพี่น้องเอ้ย
พอดีพอดี
พอดีบ่ อันนี้ โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย กระเป๋า กระเป๋าเอ็นนา มีนาหรือว่าบ๊อบบี้อย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าคอน่ะ
ลองมึงเนาะ ซองอัน
ขยับเองได้ล่ะเด้อ ให้แม่เย็บขยับเข้า
มันก็มึงเหลิงบ่
เลย ไล่บ่ล่ะ เดี๋ยวค่อยขยับเอาซะเนาะเพราะว่าสิ่งอันนี้เนี่ยขยับได้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจ้าเกาะข้าวๆไปก่อนเนาะ
พอดีเลยพี่น้องพอดี
โดยบัดนี้เสื้อเนาะ
โดย
เจ้าแกะใส่เลยล่ะ แกะใส่เลย อันนี้ก็บ่เชียงก็ บ่ได้ฮู้ใส่ดอกพี่น้องเนาะถามทางร้านค้าเพิ่นว่าคนอายุประมาณเท่าไรเพิ่นว่าบ่เชียงก็ชี้แจงไป10 11 12เพิ่นก็จัดมาให้เลยพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นจังใดเนาะน้องล่ะ ใส่เบิ่งเด้อเจ้า ได้แล้วบ่ <laughs> จะว่าน้อยโพดบ่จักดอกอันนี้
พอดีพอดี
พอดีบ่บ่จัน
ครับ
เลย
พอดีพี่น้องเนาะ พอดีงามเลยขอเดี๋ยวค่อยจุมเจ้าค่อยเมื่อปั๊บมาเด้อหล่าเด้อ ใส่เบิ่งให้ ติดจังหน่อยเนาะดูดี จังหน่อยก็สิได้เปิดห้ำเปิดเฮียนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮียนห้ำหนังสือนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันใหญ่มากก็สิได้ อ่านออกเขียนได้เพราะว่า สมัยนี้ก็ถ้าบ่เป็นหนังสือนี่ยากได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดินทางไปใส่มาใส่ก็ โอเคเนาะอาจารย์เนาะ
โดยพอดีเนาะต้องแต่ว่านักเรียนต้องเอาเสื้อเขาในปกติพี่น้อง
ต้องเอาเสื้อข้างในเบิ่งอยู่ล่ะ
ต้องเอาเขาในประจำเนาะ พอดีเลย
เลยพอดีเลยเนาะ
พอดีงามพี่น้อง
เลย
แต่ว่าไปยับขยับนั่นเอาอีก
ไปยับไป
ไปเฮ็ดมาเพื่ออยู่แล้วพี่น้อง
เฮ็ดไปยับคอเนาะ
ขยับคออีกเด้อ
เลย ขาดแต่เกิบบาดนี้เนาะขาดแต่รองเท้าพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวเชียงสิมอบเงินส่วนที่เหลือให้ทางน้องล่าเพิ่นคนเหลืออยู่ 200,000 พี่น้องเอ้ย เหลืออยู่ 200,000 กีบก็สิมอบให้ทางน้องเพิ่นไปซื้อเกิบเลยเนาะ จังไดก็ อันนี้เด้อ น้องล่านี่เนาะหาคนละชุดถือว่าครบไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นปึ๊บเป็นเม็กซอนี่แหละ นี่ก็สิเป็นซอวาดรูปอันนี้ก็สิเป็นมิก นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างในเนาะ เลย เจ้ารับเอาแล้วก็นมมือกันนั่นล่ะเด้อ ของเจ้าเด้อผู้นี้เด้อ นี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ทั้ง คือกันเลยน้องล่ะอุ้มถือไว้ โอเคเนาะบัดนี้บ่เชียงสิมอบเงินให้ ยังส่วนที่เหลือพี่น้องเอ้ยเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นอันมอบให้บ่เชียงมา ซื้ออุปกรณ์ให้ทางน้องล่าพี่น้องเอ้ย อันนี้เหลืออยู่200,000พี่น้องเนาะให้ทางน้องล่าเพิ่นไป ซื้อรองเท้าแล้วล่ะเด้อเตรียมไว้เข้าโรงเรียนเนาะ
โดย โดย
ของเจ้าเนาะอันนี้เด้อให้สำคัญพี่น้องเอ้ย แต่กะน้องผู้นี้เนาะ
โดย
ซื้อนุชคือกันเนาะพี่น้องเอ้ยตอนมีแต่น้องหนู <laughs> เลย ถือว่าโอเคเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
เป็นจังได๋ล่ะความรู้สึก
ดีใจ ดีใจ
เคยคิดว่าสิได้แบบนี้ฮะ
บ่
พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางน้องหล่าเพิ่นกะ คือตามความคิดนี่แหละขายหน่อไม้ทั่วไป ก็พอดีทางบ่จันทร์เราก็ได้สัมภาษณ์ไปแต่ว่าทางผู้ใหญ่ เพิ่น ฝากบ่เสียงเนี่ยมาเป็นสะพานบุญในช่องของบ่เสียงพี่น้องเนาะอันนี้ก็บุกมานำกันเนี่ยพี่น้องเอ้ยก็มาพบมาเจอกันมอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โดยจังใดก็ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ตั้งใจเรียนเด้อด่าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ให้ เนาะเป็นความขยัน หาอยู่หากินมาขายเครื่องขายของพี่น้องเอ้ยเนาะหาหมอกหน่อไม้ ถึงมาทุกวันนี้ก็ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็โอ้เนาะบ่เสียงก็ดีนำพี่น้องเอ้ย เป็นเด็กฮู้ผู้ดีเด้อด่าเด้อ
โดย
บอกง่ายสอนฟังเนาะ
โดย
โอเคสพี่น้องเนาะถือว่าบ่เสียงก็มอบ ให้ทาง น้องล่าเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เลย เนาะบัดนี้ก็มีแต่ให้อันชุมเจ้าเด้อล่ะเด้อ มีแต่ให้ชุมเจ้าฝากขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นได้รับไปชมในช่องเด้อล่ะเด้อ เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นอยู่ทางฮ่องกงเด้อ เพิ่นชื่อ
โดย
พี่สง่าสม เร็จลำดวนเนาะเพิ่นอยู่ทางฮ่องกงเด้อเพิ่นก็เป็นคนประเทศไทยเนี่ยเนาะ
โดย
นบมือแล้วก็อันฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่เนาะล่ะเนาะฝากขอบมุกขอบใจเพิ่นแน่เนาะ
เด้อเนาะ
มาบ่รถอาทีละคนก็ได้เนาะล่ะเนาะ ขอบใจเพิ่นอยู่ล่ะ
ขอบใจเด้อ
สำหรับ
โดย
เข้าของ
ถือว่าน้องน้อยเพิ่นก็อยากคืนได้พี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆแต่ว่าก็ในความรู้สึกนั่น ทางน้องน้อยเพิ่นนี่ แน่นอนแหละพี่น้องเนาะมีความสุขแล้วก็ดีใจสุดๆได้แหละแต่ว่าคำเว้าเพิ่นอาจจะ บ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้องเนาะขอมกขอบใจอันนี้ก็บ่เสียงก็ต้อง ขอบบุญขอบคุณแทนทางผู้ใหญ่ใจดีทางน้องน้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะสาวน้องหล่าเนาะ
โดย
โดย เนาะ จังใดก็ตั้งใจห้ามใจเฮียนเด้อ
โดย
ถ้ามีโอกาสผ่านมาอ้ายก็สิกะแวะก็มาดินน้ำอีกรอบหนึงเนาะ
โดย
เด้อสบายดีอันทางผู้ใหญ่เพิ่นนั่นล่ะ
สบายดีเด้อ
อันนี้มือสบายดี โอเคเนาะ มานี่เนาะชุมเก้ากับเก็บอุปกรณ์นะก็ถอดนะก็เก็บไว้เป็นของตัวเองดูแลดีๆเด้อล่ะเด้ออีกแค่เดือนเดียวก็จะได้เข้าโรงเรียนแล้วเนาะ
โดย
เด้อไปสบายดีล่ะ
สบายดี
ไปกลับเลยบัดนี้ โอเคพี่น้องเนาะกะ เนาะดีอกดีใจแล้วพี่น้องไอ้บาทนี่ บ่เคยคิดเคยฝันเนาะนั่งย่าง หาขายหน่อไม้อีกซื้อกับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ชุดอุปกรณ์การเรียนบ่เสียงก็ซื้อมาให้ก็ถือว่า ใส่แล้วก็พอดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โต นี่ก็ถือว่าให้การสนับสนุนของน้องๆแล้วล่ะ ใกล้สิมาถึงแล้วพี่น้องเนาะก็ หลายๆคนก็เด็กๆน้อยๆก็คือตามสมัยที่บ่เสียงยังน้อยๆเนี่ยเนาะ ถ้าได้เปิดเทอมเรียนใหม่นี่ก็โอ้เป้าหมายก็คือชุดเสื้อนักเรียนนี่แหละพี่น้องเอ้ยสำคัญที่สุด ตามมากับอุปกรณ์การเรียนเนาะ ถ้าได้ทำมาเรียนนี่ก็ดีอกดีใจได้พี่น้องเอ้ยเปิดครั้งแรกเนาะทางน้องหลาเพิ่นนี่ก็คือกัน เลย อ่ะโอเคสพี่น้องเนาะจังไดก็ บ่เสียงสิรอทั้งบ่าวบุญมาก่อนแล้วก็ทั้งบ่าวจันเนาะบ่เสียงมีของขวัญให้ทาง เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวจังไดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันอีกช็อตหนึงพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องถือว่าเดินทางมา จุดหม่องพักผ่อนก่อนบัดนี้เนาะทีมงานก็ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะพอดีบ่เสียงก็มี รางวัลสิมาให้ทางทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอา
โอ้คือมื้อแต่ได้อีบ่แจ้งอยู่เนาะ
โดย สบายดีอีกรอบให้พี่น้อง
โดย บุญเนาะพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดยบ่เสียงนัดว่าจันมาอย่างเนาะนี่เนาะ
โดยก็
อยู่เดดอยู่นายแท้เนาะบาดนี้
แดดบ่
อยู่
ไปสหาห่มบ่
<laughs> โดยโอ้ใจตื่นเต้นเด้พี่น้องเนาะ
แดดก็บ่เป็นหยังเนาะ คือไงไข้ย่อยแป๊บนึง
โดย
บ่เชียงมีแนวให้ตื่นเต้นบ่เดี๋ยวนี้ในนี่
ฮะ บ่มี
เอ้า
นั่งอบรมคุยกันธรรมดานี่แหละ
คือให้บ่บุญกับว่าจันมานั่งเฮียงกันคักแท้สิดอก
เออ อืม
อยากให้มีสุภาพจักหน้อยเนาะ
โดย
อ๋อ
ก็เป็นคิวรถเนาะ
แม่น
อาจารย์ คิวรถหม่องจุดรวมพลคั่นสิว่ากัน
มีรถ โดยมีแต่รถใหญ่พี่น้องเอ้ย
รถใหญ่รถ10ล้อหม่องเพิ่นมาจอดพักนั่งกินข้าวอยู่นี่แหละเนาะ
โดย
ทีมงานเฮาก็แต่เที่ยงเพิ่นก็ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่
อืม
ฮะซะโอเคเนาะซะเนาะเพื่ออัน บ่การเป็นเสียเวลาเนาะโดยพอดี มีทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะทั้งอันบ่จันแล้วก็บ่บุญ
อืม
อยู่ทางฮ่องกง เพิ่นได้รับชมในเคสของบ่จัน
โอ
ที่น้อง้น้อยขายหน่อไม้เนาะ
โอ้เป็นเคสน้องขายหน่อไม้ตามริมทางสองคนมื้อนั้นบ่
โดยแม่น้
โอ พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นได้ติดตามรับชมแต่ว่าเพิ่นก็ฝากให้บ่เชียงนี่เป็นสะพานบุญซื้อชุดนักเรียนให้ทางน้องน้อยเนาะแต่ว่าทางพี่เพิ่นก็
โดย อืมโดย
มีจิตน้ำใจเอื้อแผ่เกื้อกูลเนาะก็คือเพิ่นสิ
อืม
ฝากเงินจำนวน
อืม
มามอบให้ทาง บ่จันแล้วก็บ่บุญเนาะให้บ่เชียงมาเป็นสะพานบุญให้อีกทางทีมงานเฮา
โอ้ โอ้โดยโดย
โดยก็
โอ้ขอบใจหลายๆเด้อเนาะ <laughs>
โดยเนาะ โดยคนละ500 บาท
ว้าโตพี่น้องเอ้ย
ทางแม่นแล้วก็ทางบ่เชียงนำ
อื
คนละ500 บาทเนาะ
ม โดยโดยโดย
โดย โอเคพี่น้องเนาะบ่เสียงสิมอบให้เงินทางทีมงานเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อ เฮ็ดงานต่อไปเนาะเพื่อมีกำลังใจพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สู้ๆเหตุการณ์เฮ็ดงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องเฮานั่นแหละ โดยก็เพิ่นก็มอบให้เติมน้ำมัน ค่าซื้ออยู่ซื้อกินในการเดินทางนี่แหละเนาะ
อืม โดย
โดยเนาะบ่จัน
เอาขอบใจหลายๆเด้อเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยก็โอ้รอดแล้วสำหรับน้ำมันพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> น้ำมันก็แพงซ้ำพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ป๊าดโตไปนำกันก็เติมช่วยกันพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อเนาะ
แม่นพี่น้องเนาะ โดยเอาบ่ โดย
โอ
เอาบ่บุญบาดนี้เนาะพี่น้อง
เค
ต่อเพิ่นนะนี่
เนาะ
<laughs>
หลายเนาะ
โตพี่น้อง
โดย
เออ
บ่เสียงน่ะรับแล้วเนาะ500ใส่ในกระเป๋าแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย้ <laughs> เลย
โอ โดย สำหรับเงินจำนวนนี้นี่เป็นเงินของอันท่านผู้ใจดีชื่อจั่งใดเนาะนี่เนาะ
โอเคเนาะก็มี เพิ่นชื่อพี่สง่าสมเด็จดำด่วน
อ๋อพี่สง่า
อยู่ทางฮ่องกง
พี่สง่าสมเด็จลำดวน
โดยเพิ่นอยู่ทางฮ่องกงว่าทางพี่เพิ่นก็เป็นคนประเทศไทยนี่แหละแต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางฮ่องกงตอนนี้เนาะ
อ๋ออยู่ทางฮ่องกง โอ้เจ้า โดย
เพิ่นก็ติดตามทีมงานเราทุกคนนี่แหละให้กำลังใจตลอดมาเนาะ
ก็ขอบใจหลายๆเด้อเนาะที่ติดตามรับชมคลิปของพวกทีมงานเราเนาะก็คลิปเพราะว่าทั้งเป็นทั้งบ่าวจันบ่าวบุญบ่าวเชียงน้อยเนาะบ่าวเตียงบ่าวยาวพี่น้องเอ้ยก็มีกันอยู่5คนเนาะตอนนี้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
ก็ส่วนสาวบุญบ้านนาเพิ่นก็คลอดลูกเนาะคลอดลูกก็อยู่นำ
พอลูกบ่ได้ออกมาเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
ลูกนำเต้าแน่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้
เพิ่นก็
โดยก็จั่งใดก็ว่าจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะพี่สง่าเนาะอยู่ทางประเทศฮ่องกงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นคนไทยก็จั่งใดก็ว่าจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะสำหรับเงินจำนวน500บาทเนาะก็ว่าจันก็สิเอาไปหมุนต่อพี่น้องเอ้ยเติมน้ำมันหวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องและก็ส่วนตัวของว่าจันเองเนาะพี่น้องเนาะโดยก็จั่งใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะสุขกายสุขใจดำเนินชีวิตไปแต่ละมื้อแต่ละวันก็ขอให้พบพ้อแต่โชคแต่ลาภเนาะหลับก็ให้ได้เงินหมื่นเนาะนอนตื่นให้ได้เงินแสนพี่น้องเอ้ย
โดย
เจ้าให้มาส่ำนี้ก็ขอให้กลับคืนให้เจ้าร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะโดย <laughs>
โดยสำหรับบ่าวบุญก็ คือกันเนาะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งพี่ยังว่าเชียงน้อย
พี่สง่า
พี่สง่าสมเด็จดำด่วนเนาะ
พี่สง่าสมเด็จลำดวน
โดย
อ๋อเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นเนาะ
โดย
โดยที่ได้ฝากเงินจำนวน500มาให้บ่าวบุญเนาะต้องขอขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายเนาะที่เพิ่นมีจิตใจแผ่เมตตาเนาะให้ทางทีมงานเราโดยก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขกายและสบายใจเนาะ เพิ่นให้มาเท่านี้ก็ขอให้กลับไปหาคืนเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะส่วนบ่าวบุญเองก็บ่มีหยังตอบแทนเพิ่นเนาะก็มีแต่คำขอบบุญขอบคุณนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องโดยคำอวยพรอวยชัยบ่าวบุญก็มีบ่หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดยเจ้า
โอเคเนาะสเนาะวันนี้เราก็สิได้ออกหากินข้าวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
กินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยกินแต่เช้า
กินแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็บ่าย3บ่าย4 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่าย 3 บ่าย 4แล้วเนาะ
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่
โดย
โดย <laughs> ไปนำกันบ่ได้เนาะทั้งอันไปตามหาอันมอบชุดอุปกรณ์ให้ทางน้องหล้าเพิ่นก็ที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โอเคเนาะสเนาะทีมงานเราสบายดีเนาะ
เนาะ โดยขอบใจหลายๆเด้อเนาะโดยขอบใจหลายๆสบายดี
สบายดีเนาะ
โดย
เนาะ
โอเคพี่น้องเนาะถือว่าภารกิจกะ ตามหาน้องๆลาล่าขยันขายหน่อไม้พี่น้องเนาะบ่เชียงก็ไปพบไปเจอเพิ่น อยู่บ้านหลักสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะบ่เชียงก็ได้มอบ ชุดอุปกรณ์การเรียนทั้งเอื้อยทั้งน้องเพิ่นน่ะพี่น้องถือว่าครบสุดเลยบัดนี้เนาะต่อไปก็รอแค่ อีกเดือนเดียวพี่น้องเนาะเพิ่นจะได้เปิดเทอมพี่น้องเอ้ย โดย ก่อนอื่นพี่น้องเนาะบ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพี่ใจดีเด้อเนาะขอบคุณทางพี่สง่าสมเด็จดำดวนอยู่ทางฮ่องกงพี่น้องเอ้ยเนาะเชียงก็ต้อง ขอขอบบุญขอบคุณทางพี่หลายๆเด้อเนาะที่ไว้วางใจให้บ่เชียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้ก็ขอให้ทางพี่และภายในครอบครัว จงอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาเนาะสุขกายและสบายใจเด้อสาธุ โอเคพี่น้องเนาะสิ่งที่ขาดไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะที่เข้ามากดติดตามได้รับชมและให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพี่น้องเนาะโดยถ้าหากว่าบ่เสียงพูดผิดพลาดประการใดบ่เสียงก็ต้องขอโทษและขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆพ่อพี่น้องเนาะ โดยจังใดก็เป็นกำลังใจให้บ่เสียงนี่สร้างคลิปดีๆอีกต่อไปนี่เด้อพี่น้องเนาะโดยสำหรับมื้อนี้บ่เสียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ โดยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องสบายดี